เครือข่ายการจัดการศึกษาที่สอง คุรุรัตนรังสรรค์ ประกอบด้วยโรงเรียนในเครือข่ายมีทั้งสิ้น เก้า โรงเรียนดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลระนอง ตั้งอยู่เลขที่สอง ถนนลุวัง ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง บริหารงานโดย นายมนตรีสังชุม ผู้อำนวยการโรงเรียน นายมโนรสพาดพิรม นางจุลาลักษณ์วีระวงศ์วิวัฒน์ และนางปรียาพรพยองศักดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสิรินธรวงศ์ตระกูล ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนครูและบุคลากรในโรงเรียน เก้าสิบสอง คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยหก คน สอง โรงเรียนชาติเฉลิม ตั้งอยู่เลขที่เจ็ด ถนนชาติเฉลิม ตำบลเขานิเวศ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง บริหารงานโดย นางนิตยาพรขวัญดี ผู้อำนวยการโรงเรียน นายจรูญทวิตศรี ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยสิบสอง คน สาม โรงเรียนเอกศิลป์ราชพัฒนา ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบสองทับสิบเก้า หมู่สอง ตำบลบางนอน อำเภอเมือง จังหวัดระนอง บริหารงานโดยนางสาวพัชชาช่วยปลอด ผู้อำนวยการโรงเรียน นายปรารมนาคบำรุง ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้า คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน สี่ โรงเรียนบ้านเขานางหง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง หมู่ห้า ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง บริหารงานโดยนางสุพรรณษากรอกสำโรง ผู้อำนวยการโรงเรียน ร้อยตำรวจเอกเบญญพรบัวพันธ์ ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ห้า โรงเรียนบ้านบางนอน ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสองทับห้า ถนนเพชรเกษม ตำบลบางนอน อำเภอเมือง จังหวัดระนอง บริหารงานโดย นายภูนศักดิ์จินาเกต ผู้อำนวยการโรงเรียน นายขรึมเพชรวัง ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน หก โรงเรียนบ้านหินช้าง ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดระนอง บริหารงานโดย นางสุธาทิพย์ จูงสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวุฒนาทับแบน รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายวรพล สุวุฒิกุล ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบห้า คน เจ็ด โรงเรียนบ้านทรายแดง ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่หนึ่ง ถนนเพชรเกษมละอุ่น ตำบลทรายแดง อำเภอเมือง จังหวัดระนอง บริหารงานโดยนางสาวอธิตายอดธรรม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวดวงพรทองสิริมังคลา ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สาม คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสาม คน แปด โรงเรียนบ้านหินดาด ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ สอง ถนนเพชรเกษม ตำบลทรายแดง อำเภอเมือง จังหวัดระนอง บริหารงานโดยนายมนตรีสังชุม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลระนอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินดาด นายสมเด็จพัดทอง ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สาม คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสาม คน เก้า โรงเรียนบ้านบางสีกิม ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสอง หมู่ สี่ ถนนเพชรเกษมละอุ่น ตำบลทรายแดง อำเภอเมือง จังหวัดระนอง บริหารงานโดยนางสาวปิยพัฒน์มากเสม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายกิติมากเสม ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่ คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสาม คน